ก็มี
นี่ไงเก้าสามไง
เก้าสามก็มีเอา
เก้าสามแปดไง
แปดสาม
ไอ้ไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนี ชาแนลนะครับ ตอนนี้ฮือฮากันใหญ่ครับ เลขที่มาส่งวัตถุมงคล เลขทะเบียนรถที่มาส่งวัตถุมงคลให้กับอาจารย์นอตตี้ตรงเป๊ะกับเลขของอาจารย์เลยครับ ไปดูกันครับเลขอะไร
กกอกนะครับ คุณพี่เขาเป็น เอฟ ซี เก่า
อาจารย์ เป็นความบังเอิญ สั่งร้อยพี่พี่ซื้อต่อหนึ่งองค์
อ๋อ
เหลือเก้าสิบเก้า
ครับ
ค่ะ เพราะว่า วันนั้นเอามาไหว้แล้วก็ขอพร
ครับ
อืม
เลยอะไรเงี้ยเออแล้วก็ได้เก้าศูนย์เลย
อ๋อ
แล้ว
เลขเดิมมาออก มันขึ้นหนึ่งปี
ใช่
ขึ้นทุกวันพอดี
เขาปีมันเขาขอยากเลยเขาเลยนะนี่ ที่ว่า
เดี๋ยวนะ
ดังเกินแล้วคนตามด่าผมก็ด่าหนักมาก
โอ้ยเขาไม่สนใจ
อันนี้คือ
ด่า
ด่าไป
ไปงานแม่น้ำหนึ่งก็ด่าผมเหมือนเดิม
เอามาคืนนี่แหละ
คืออะไรพี่ตัก
ครับ
เป็นยังไงงานแม่น้ำหนึ่งเมื่อคืน
ยังไม่รู้เลยถาม ถามคนอารมณ์ แกไม่จัดใหญ่แต่ว่า ทำบ้านอะไร
อ๋อผมคิดว่าแต่
มันตัวนี้
วงนี่หนักขนาดเลย
อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
ปูองค์ดำไงครับ ปูองค์ดำจำลองหนึ่งห้าเก้าเก้านะหมด
ปู่องค์ดำจำลอง
สั่งมาไม่คิดว่าจะหมดเพราะว่าเลขดังเกินแล้วคน
โอ้
ของผมที่สะสมไว้ก็หมดรอบนี้เดี๋ยวผมเอาไปเก็บ
หมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอครับนี่
เป็นองค์เลย
แล้วอันเอาที่เจ็ดเสียนอันนั้นออกมาบ้างไหม
เจเสียนเนี่ยเก็บไว้ครับ
เก็บไปก่อนเนาะเอาไว้รอ
ใช่ครับเอาไว้รอ
รอก่อน
เพราะว่าหนัก
โอ้
แต่คนก็มาบูชาเรื่อยๆอยู่
อ๋อ อันนี้รอ
ครับแต่นี้
อันนี้สั่งมาจากโคราชเลยเหรอครับนี่
โคราช
เอา
ทุกองค์ที่ปั้นส่วนมากก็โคราชปูองค์ดำก็โคราชนะ
โคราชเหรอ
ปูองค์ดำโคราชนะ
พี่ออก็พี่นี่แหละ
เหรอ
ทำให้อาจารย์หมดเลย
เนี่ย
สั่งสั่งพี่
แกมาส่งย่าน่ะแกจุดได้เก้าเก้าศูนย์
เออ
นั่น
เก้าเก้าศูนย์
ครับ
แล้วทีนี้ผมเลยบอกว่าแกมาส่งสองเมษาผมบอกพี่กบกลับหัวเป็นหกศูนย์เก้าตาม
เออตรง
อืม
ตัว
เลย
สามตัวเลย
ตามตัวตรงเลย
ก็เลยเป็นที่มาว่าย่าเนี่ยมาพร้อมหวยไทย
อืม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 
หลังจากนั้นก็ พอเมษาแล้วก็เรามากรกฎายาวเลยทีนี้ผมมาดังตามคำทำนายบึ้มเลย
ใช่
โอ้โห แสดงว่าพี่กบก็เป็นเอฟซี
สองคนหรือเปล่า
มานาน
ตั้งแต่ไม่มีต้นไม้มานะ
ตั้งแต่ยังมีต้นไม้ตั้งแต่นาคแก้วองค์แรกอ่ะ
อืม
ปู่ปู่กับย่าแก้วองค์แรกอ่ะ
ครับ
อาจารย์น็อต
ผมยัง
ครับผม
รู้
ผม
รู้จักกันมาตั้งนั่นแหละ
ผมยังสวดมนต์ไม่เป็นเลย
โอ้เนอะตั้งแต่โอ้โหยุคแรกยุคแรกเลย
ตอนสมัยนั้น ก็มาดังนี่แหละสี่สี่หกเรานี่แหละ
อืม
ดังคักนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปไหว้
ครับเข้าไปเลย
พี่กบ ถูกอ่า กับแม่ย่าด้วยนะครับนี่ นี่คือ วัตถุมงคลที่อาจารย์ที่สั่งมาจากโคราช
ก็ล็อตแรกร้อยองค์หมด
ที่เป็นที่เป็น
ปูองค์ดำครับเป็นนี่แหละองค์นี้แหละ
โอ้
แบบกันเลยแล้วก็ล็อตนี้มาอีกหนึ่งร้อยแต่ว่าเหลือเก้าสิบเก้าพี่กบแกบูชาไปเองอันหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ทำมาจากอะไรครับนี่
เป็นเรซินครับเป็นเรซิน
เรซินโอ้
เรซินครับเก้าสิบเก้าองค์นะครับ
โอ้โห เก้าสิบเก้าองค์องค์ละ
เข้าองค์ละหนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
ไม่ได้แพง
ที่ว่าที่ อยู่ด้านในที่มีเหลืออยู่
ใช่ใช่ครับ
ที่เหลืออยู่องค์หนึ่ง
นี่เหลือหนึ่งองค์มั้ง
เหลือไว้โชว์เอาไว้
ไม่น่าเหลือมั้ง
เหลืออยู่ครับวันนี้
เหลืออยู่องค์เดียวเพราะว่าไม่ให้บูชาเพราะว่า
เพราะว่าไว้โชว์ เอาไว้บูชาเอาไว้บูชาเอาไว้
เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวผมปลูกเสกก่อน
อ๋อครับอืมอืมอืม
ปลูกเสกแล้วก็จะเริ่มให้บูชา
ครับ
เป็นล็อตใหม่อยู่บ้านผมก็เหลือหนึ่งองค์ลูกศิษย์ไปถามมาผมก็ไม่ให้เพราะว่าผมก็จะเก็บไว้เนาะ
ดูองค์ดำรถใหม่ ครับ ครับ
ต้องดูเลขรถบัดนี้
เลขรถที่มาส่งองค์ปู่อะไรเอ่ย
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
พอไปถึงกาฬสินธุ์กรี๊ดอยู่ในรถ
น่ะร้องเลย
ครับ
ทะเบียนอะไรครับ
ทะเบียนอะไร
โอ้ เอฟ ซี ตั้งแต่รุ่นแรกของอาจารย์เลยนะ
นี่ไง
สามหก
สามหก
กลับหัวนั่นเก้าสามเก้าสาม
เรากลับหัวเก้าสามเหมือนเดิมเราต้องตีแต่เลขเราเหมือนเดิม
เก้าสามก็มี
นี่ไงเก้าสามไง
เก้าสามก็มีเอา
เก้าสามแปดไง
แปดสาม
ไอ้ไง
โอ้โห
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยไง
ไหน
เนี่ย
นาน
เออ
นานนาน
นั่นนั่นนั่น
นาน จัดสัก
เราเขาเขาเตะใส่เลขเขาอย่างเดียวช่วงนี้
สิบใบ พี่
มาส่งกัน ข้างหลังให้ผมหน่อยนะ
จ้ามาครับมาถอยมาครับถอยมาพี่แฟนพี่กบ
เออ
โอ้ยเนาะเขาจำเราได้แต่เราจำเขาไม่ได้
พี่อ๋อย้ายบ้านมาอยู่นี่แล้วนะ
พี่กบ ผมย้ายมาอยู่นี่นะเด้อพี่เด้อ
ยูทูบเบอร์คนอื่นกลับหมดแล้วเหลือพี่อ๋อคนเดียวแล้วสิ
ผมไม่ได้อยู่ ผมไม่ได้อยู่กกอกกันเนี่ย
ไอ้ไอ้เงินหนึ่งอยู่อันหุ่นเด้อ
อะไร
คุณแล้ว
หลายกิโล
หลายกิโล
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขนกันมาแล้วนี่วันเสาร์อาทิตย์ที่จะมาแล้ว
ยูทูบเบอร์เยอะไหมอยู่นู่น
จ้างดีตะไบ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ป้อมถึงได้เลขก็ผมอีกนะ
เออ เละเลย ทะเบียนนะครับเด้อตรงกับเลขของอาจารย์ด้วยครับนี่
กันครับเดี๋ยวตีใส่เลย
แปดเก้าสามมีหกอีกต่างหากแถมมา
กลับหัวไม่รอเลย
โอ้ยกลับหัวไม่รอเลยครับนี่โอ้เดี๋ยวเอาสักห้าใบกันนะเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เอาอีกเอาอีกไม่เข็ดไม่เข็ด อย่าไปกลัวเรา
สามสิบล้านอยู่นี่สิ
เรานักเล่นอยู่แล้วเนาะ
เออ ผมห้าร้อยใบไม่ถูกสักใบก็มี
เอานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูพี่กบนิดนึงก่อน
นะโม เจ้าปู่ ขอให้เจ้าปู่ได้รับรู้ ลูกได้ไปปฏิบัติธรรมที่ วัดพระธาตุศรีบุญเนาบึงกาฬ ลูกขอนำบุญที่ลูกได้ปฏิบัตินี้แผ่ถึงปู่องค์ดำ ขอให้ได้รับ ในบุญกุศลที่ลูกได้ปฏิบัติมา นี้ขอปู่จงโปรดได้ประทานโชคประทานลาภให้ลูกหลาน ให้ลูกมีโชคลาภงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนี้ด้วยเถิดขอให้ถูกสามตัวตรงสองตัวตรงเลย ขอให้ได้รางวัลใหญ่หมดหนี้หมดสิน ขอปู่ได้โปรดเมตตาประทานโชคประทานลาภให้แก่ลูกด้วยเถิด
อื สาธุโอ้ นี่พี่กบนะครับเด้อ เอฟ ซี เก่าเรา แกอยู่กับอาจารย์นอตตี้มาตั้งแต่สมัยมีนาคเกี้ยวองค์เดียวเนาะ โอ้ นำ รูป จำลองของปู่องค์ดำนะครับมาไว้ให้ กับ เอฟ ซี ทุกคนที่มาบูชาเลยครับ โอ้แต่เมื่อสักครู่เลขทะเบียนรถ พี่กบตรงกับ
สามเก้า
ตรงกับของอาจารย์เลยแปดเก้าสาม
เหรอ
ตรงที่แกปล่อยเลยเลขปล่อยเลย แกปล่อย
อ๋อ เก้าสาม
ตรงเลยแล้วมีหกแถมมาอีก
สามหกสองเลย
<laughs> โอ้โห
ก็คันที่มาส่งเจ้าย่าก็ทะเบียน หกศูนย์สามเก้าออกบ่อยบ่อยออกบ่อยมากสามตัวตรงก็เคยได้
เนี่ย
แล้วมาตรงวันนี้อาจารย์ให้สามเก้าอีก
ครับ เข้าบ่อยๆเนาะ
เข้าบ่อยทะเบียนคันขาวที่
ครับ
ขนปู่ขนย่าน่ะเข้าบ่อย
วันนี้ได้ยินว่าได้เก้าเก้าศูนย์ตรงๆเลย โอ้โห
ใช่ เก้าศูนย์ตอนที่ดูไลฟ์สดอาจารย์น่ะไม่รู้คนอื่นเห็นไหม
อืม
พี่น่ะก็ขอขมากรรมพร้อมอาจารย์น่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้พี่น่ะเห็นเป็นรอยพญานาคขึ้นในจออ่ะ
ครับ
รอบรอบรอบที่แล้วที่ออกสองศูนย์ที่พี่ได้สองศูนย์นั้นพี่ก็เห็นเงาแวบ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 เห็นปู่ตอนช่วงขอขมากรรมมาขายคลิปให้อาจารย์ดู
อืม
แล้ววันนั้นก็เข้าได้สองศูนย์ทีนี้วันนี้อีก ทุกครั้งที่ปรากฏการณ์ตอนขอขมากรรมแล้วเห็นเงาแวบแวบพญานาคอ่ะ จะมีโชคทุกทีเลย
โชค แล้วก็มาได้โชคเก้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
โอ้โห ได้เก้า
ได้ได้สองตัว
ได้เก้าศูนย์ได้เก้าศูนย์
ขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยว
ตามทุก